เออ
ถ้าเฮ็ดน้ำจิ้มต้องใส่เกลือ
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ครับนั่นนะมาเลยเดินมาเลยจ้า นี่ต้มไก่แล้วครับนี่ต้มแล้วนะ
เกลือ
นี่ต้มไก่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บจิ้ม
น้ำตาล น้ำส้มสายชู
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับอ่าอันนี้ช่างใหญ่เอ้ยยังก็เคินกุ๊กบ่
กรุ๊บ
กุ๊กกุ๊กน้อย กุ๊กใหญ่ อันนี้กุ๊กกลางกุ๊กกลางเออโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้าวมันกันโอเค อันนี้คือการหุงข้าวมันครับอู้หอม นี่แล้ววันที่ข้าวมันครับเมื่อกี้ต้มไก่เราโอ้โหหอมครับพี่น้อง อู้ ครับนี่เขาเรียกว่าข้าวมันไก่เออ เออครับพวกนี้ มารสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยว จู เรามาเที่ยวอ่ะที่ไทยครับนี่ครับโอเค เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วพี่น้องทำกินเองในห้องนี่ข้าวมันไก่ครับดู นี่ข้าวมันโอ้ยทายเรียบร้อยเด้อนี่ นี่พัก นี่ไก่พี่น้องน้ำจิ้มถ้วยบักไง <laughs> ดูน้ำจิ้มนี่ให้ดูข้าวมันครับสูตรนี้ครับ นี่พี่น้องเด้อเปิดเมืองได้ เนี่ยข้าวมันอู้ควันบูพี่น้องเนี่ย ครับมึง ข้าวมันร้อนๆแต่นี่ใส่จานแล้วนะครับเดี๋ยวรสชาติโอ้ยกระดิ่งพี่น้องอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ จุกกรูแบบปรารถนาเดซ่าปะ น้ำจิ้มพี่น้องนี่ครับสูตรนี้ครับอยากจะวางขายอยู่นะครับ นี่ น้ำจิ้มราด น้ำจิ้มราดหมดนะพี่น้องอืมเนี่ย กึ๊บนี่ครับทำกินเองกันที่บ้านนะครับแบบครอบครัวพี่น้อง โอ้ย เออ ข้าวมันไก่ สไตล์อ้ายซาไกบ้านคนสว่างหมดแล้วเฮ็ดกันหลายคนเดียวหมดคำยังไงเลยอ่ะ อ่ะ อืม
ถ้าไม่กิน
ครับเพราะว่า
บ่
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมันวะอืม อืม แตงบ่อืม
แต่บางแก้วอะ
พักก่อน
อยู่ไกลปาก
น้ำเกลือ
เบิ่งซอยกัน
อืม กินกับมะเขือเข้ากันดีมากครับ
แตงค่ะ
เหรอแตงเหรออืม โดยเฉพาะน้ำจิ้มครับ ถ้าน้ำจิ้มทำเองครับนี่แหละรสเด็ด อืม อ่ะ
มีคนมีคนมอง มีคนกลืนน้ำลาย
อืม โอเคครับสุดยอด อืม
คนกลืนน้ำลายอยู่ข้างหลังอ่ะ